จิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยมินเนโซตา สหรัฐอเมริกา ทำการทดลองโดยการใช้ยาเพื่อรักษาโรค shopaholic หรือโรคเสพติดการช้อปปิ้ง โดยตัวยาดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับยาที่ใช้รักษาโรคความจำเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ ซึ่งหลังจากการทดลองพบว่าผู้ที่เป็นโรค shopaholic ใช้เวลาไปกับการช้อปปิ้งน้อยลงกว่าเดิมเป็นอย่างมาก การทดลองดังกล่าวจัดทำขึ้นโดยการนำอาสาสมัครทั้งชายและหญิงจำนวน 9 คน อายุระหว่าง 19 ถึง 59 ปี ที่ถูกวินิจฉัยว่ามีอาการผิดปกติในการซื้อของ จนส่งผลกระทบโดยตรงกับการทำงานและการเข้าสังคม รวมถึงสถานะทางการเงิน มาเข้ารับการบำบัดเป็นเวลา 8 สัปดาห์ โดยรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง ซึ่งตัวยาดังกล่าวจะไปกระตุ้นการทำงานของสมอง ให้มีความคิดและพฤติกรรมที่ต่างไปจากเดิมโดยหลังจากการทดลองสิ้นสุดลงพบว่ากลุ่มอาสาสมัครมีความต้องการช้อปปิ้งลดลง และเสียเงินไปน้อยมากกับการช้อปปิ้งในแต่ละครั้ง พร้อมกันนี้กลุ่มจิตแพทย์ยังไม่พบอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นในกลุ่มอาสาสมัครแต่อย่างใด ทั้งนี้กลุ่มอาสาสมัครที่มาเข้าร่วมการทดลองในครั้งนี้ มีรายได้เฉลี่ย 40,000 ปอนด์ต่อปี หรือประมาณ 1,980,000 บาท โดย61%ของรายได้นั้น หมดไปกับการช้อปปิ้งซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และใช้เวลาเฉลี่ยสัปดาห์ละ 38 ชั่วโมงในการเข้าออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆ โดยสิ่งที่ดึงดูดใจกลุ่มนักช็อปมากที่สุด ก็คือป้ายลดราคา หรือป้ายเซลล์ รวมถึงความรู้สึกที่ว่า ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องมีของเหล่านี้ และป้ายโฆษณาสินค้าก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้กลุ่มนักช็อปไม่สามารถยั้งสติได้ และต้องยอมซื้อสินค้าเหล่านั้นในที่สุด